ความสะอาด
ทำดินด้วย ขยำขยำดินด้วย สร้างภาพหน่อย
<laughs>
อืม
นี่คือยาไหม คือยาเนี่ย ยา ช่องอันนี้ยา
เศรษฐกิจพอเพียง การลงทุน ความยิ่งใหญ่ในการลงทุน พระกับโยม อืม ลงทุนปลูกผักกัน ไว้ไว้ชันกิน สามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น ต้มมาม่าก็ได้ ทำแกงกินกับน้ำพริก
คุณลินไม่ดาวน์โหลดไอ้นั่นมา ไอ้ แอปตัดต่อวิดีโออะ เราสามารถลงวิดีโอสั้นๆสามนาที
มี มีอยู่
ที่นี่เห็นตัดต่อไอ้นั่น เขาเรียกอะไรนะ
กิน
ไอ้นั่นน่ะเขาเขานิยม
กิน
เขานิยมนั่น
กินอะไรวะ กินนิดอะไรสักอย่างนี่แหละ
ดาวน์โหลด พัฒนาโหลดมาไอ้ตัวนี้ สามารถลงวิดีโอสามทีได้
อืม แมงขี้แมว
เก็บไปแล้วมันนั้นที่ตรงนั้น ที่ข้าว
นี่ไง โดน
ขี้ข้างนอกกับไม่ขี้นะไม่ขี้ตรงที่เราทำนี่แหละ ไม่ตาสางแท้เลยอ่ะ
ใส่ปุ๋ยให้
เฮ้ยแมว ขี้แมว ขี้ปุ๋ยปุ๋ยขี้ไก่
โอ้ยโอ้ยสองตัว สองตัว พอแล้วสามนาทีแล้วจบ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน เอา บอกหน่อยอย่าลืม
อย่าลืมกด subscribe ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมติดตามกดกระดิ่ง <laughs> ผู้ชมจะได้ติดตามวิดีโอใหม่ๆ